สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่มีคลังสินค้าของ J&C นับหมื่นรายการเลยนะคะ แล้วก็เจอกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ ที่จะคอยหยิบสินค้าที่น่าสนใจของ J&C มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงกาแฟนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติใช่ไหมหรือว่าจะมีหลายยี่ห้อที่เราเคยกินกันค่ะ แต่กาแฟที่อร่อยที่สุดที่สุดจะเป็นอะไรไม่ได้นี่ค่ะ อยู่ในตะกร้าใบนี้นั่นคือ Joy Coffee 3 in 1 ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงนะคะ 1 แพ็คมีทั้งหมด 9 ซอง 18 กรัมค่ะ น่าทานไหมเพียงแค่เห็นซองก็น่าทานแล้วค่ะ เขาบอกว่าเป็นกาแฟอาราบิก้าแบบแท้ๆเลยนะคะ กลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมค่ะ ที่สำคัญยังมีการปลูกที่เขาดูแลแล้วก็ใส่ใจคุณภาพในการปลูกของเขาสูงมากเลยนะคะ ราคาก็แพงด้วย ส่วนใหญ่กาแฟอาราบิก้าก็จะทำเป็นกาแฟคั่วบดค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจุดเด่นของกาแฟอาราบิก้านอกจากกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีสภาพเป็นกรดเพราะว่าเวลาเราดื่มกาแฟแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีสารคาเฟอีนที่ต่ำอีกด้วยค่ะ บางคนบอกว่าพูดถึง Joy Coffee 3 in 1 เป็นกาแฟชนิดผงใช่ไหมคุณผู้ชมที่บอกว่าเราจะต้องเอาไปผสมกับน้ำนิดนึง มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่บอกว่าน่าสนใจกินแล้วมันอร่อยจริงหรือเปล่า มีสารอาหารอะไรบ้างนอกจากกินแล้วสดชื่น กระปรี้กระเปร่าคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ คุณสมบัติของเขานะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนประกอบแล้วก็ส่วนผสมค่ะที่สำคัญนะคะ อย่างแรกก็คือกาแฟอาราบิก้ากินแล้วรสชาติกลมกล่อมหอมสดชื่นหวานคุณภาพในการปลูกสูงมาก ราคาก็แพงด้วยนะ แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเขายังมี มอลโตเดกตินค่ะที่ช่วยเป็นอาหารไขมันต่ำยังไม่หมดนะ มีอินูลินค่ะที่ช่วยในการดูดซึมขับสารพิษในร่างกายยังไม่หมดอีกค่ะคุณผู้ชมยังมีไซเลียมฮัทนะคะช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยทำให้ล้างลำไส้เวลาใครบอกว่ากินอะไรเยอะๆเนี่ยนะเขาจะช่วยล้างลำไส้ให้ดีขึ้น ยังไม่หมดอีกค่ะถั่วขาวช่วยเผาผลาญไขมันเก่าที่สะสมโอ้แม่เจ้า อะไรจะดีขนาดนี้ยังมีต่อค่ะคุณผู้ชมยังมี L-carnitine นะคะแล้วก็ L-tartrate ค่ะช่วยในการปรับนะคะแล้วก็ในการเผาผลาญไขมันของ L-carnitine ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อของร่างกายด้วยนะ แล้วก็มีโครเมียม picolinate ค่ะ ก็คือช่วยในการควบคุมนะคะน้ำตาลในเลือดค่ะ ให้เป็นปกติอุ้ยดีขนาดนี้เนี่ยซื้อที่ไหนคะคุณผู้ชม ทุก JC Shop ค่ะ มีหลากหลายสาขาแต่ราคาเท่าไหร่ อย่าเพิ่งพูดถึงราคาค่ะ เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ ด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซองของเขาหรือว่าการแพ็กเกจเนี่ยดีมากๆ ด้านหลังก็จะมีการเขียนไม่ว่าจะเป็นเลขที่อย.ควรจะบริโภคก่อนวันไหน วิธีในการชงนั่นเองค่ะสำหรับใครสนใจราคาเท่าไหร่โอ้โหราคาไม่แพงเลยค่ะแหมคุณผู้ชมค่ะ1แพ็คเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด 9 ซอง แพ็คหนึ่ง56 บาท อันนี้สำหรับราคาทั่วไป แต่สำหรับสมาชิกก็ 56 บาทเหมือนกันไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่านอกจากคุณนะคะจะได้ราคาทั่วไปแต่ว่าคุณได้สะสมนะ PV ถึง 6 คะแนนด้วยกัน โอ้ยดีแบบนี้รีบไปซื้อเลยค่ะ JC Shop ทุกสาขาแล้วนอกจากมีในประเทศแล้วนะคะเขายังขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นรู้ยังรีบกดดาวน์โหลดกันเลยค่ะ JC M-commerce นะคะ คุณผู้ชมนี่ตรงนี้ เขาจะมีแบบว่ามีการสแกนบาร์โค้ดแล้วสมมุติว่าใครที่มีแอปพลิเคชัน JC M-commerce ค่ะ คุณสามารถกดดาวน์โหลด แล้วก็สแกนบาร์โค้ดตรงนี้ สั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวนี้ 56 บาทเท่านั้น ดังนั้นต้องรีบนะคะ วันนี้พนักงานส้มลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ